ตามหลักวิทยาศาสตร์ครับเรามีทางเลือกเป็นอนันต์ ทุกๆอย่างมันคือความเป็นไปได้ นั่นเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นโดยเฉพาะคนที่ต้องการร่ำรวย เราไม่จำเป็นต้องแข่งขันหรือแข่งแย่งชิงดี แต่เราต้อง เข้าใจครับ และสร้างสรรค์มันขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นครับบุคคลเหล่านั้นเนี่ยที่มีอีโก้และอัตตาในที่ทำงานคุณหรือคนที่คุณไม่ชอบ เพื่อนที่คุณเกลียดก็ตามคนที่อวดรวยคนที่รวยกว่าคุณนั่นก็คุณคิดว่าเขารวยกว่าคุณเขาไม่ได้รวยกว่าคุณหรอก ทำไมผมถึงพูดว่าไม่มีใครรวยกว่าผมล่ะ ผมก็อาจจะเป็นอีโก้และอัตตาในตัวผมก็ได้จริงไหม ผมอาจจะเย่อหยิ่งก็ได้ <coughs> แต่นั่นคือตัวผมที่ผมรู้จักตัวเองดีว่า ใครจะมารวยเท่าผมล่ะ ในเมื่อตัวผมรับรู้ได้ด้วยตนเอง ตัวเขาอาจจะโอ้อวดรถใหม่บ้านใหม่เงินมากกว่า แต่สิ่งที่เขาไม่ได้โอ้อวดล่ะ เขาอาจจะหนักใจอะไรอยู่หรือเปล่าเราไม่สามารถรับรู้ได้แต่ตอนนี้เรากำลังรับรู้ว่าเขามีอีโก้ นั่นเท่ากับว่ากระจกนั้นกำลังสะท้อนตัวเราเช่นกันครับว่าเราก็มีอีโก้และอัตตาเราเลยมองมุมมองแบบนี้ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่คุณต้องทำคือ เรียนรู้รับรู้ทางเลือกและ เข้าใจตัวเองใหม่ จงเป็นคนสำเร็จครับ มุมมองของคนสำเร็จจะไม่มองว่าอีโก้หรืออัตตา จำคำผมไว้นะมุมมองของคนสำเร็จจะไม่มองว่าอีโก้หรืออัตตา มุมมองของคนสำเร็จคือ มันไม่ใช่ทางฉัน ก็แค่นั้นโอเคความคิดของยูถูกนะ แต่มันไม่ถูกสำหรับฉันไม่เป็นไรฉันอาจจะมี ไม่ถูกจริตไม่ถูกใจนิดหน่อยฉันก็ปล่อยผ่าน เบาสบายกว่าเยอะ เพราะการที่คุณไม่ชอบคนที่ทำงานมันไม่ได้ทำให้คุณได้เงิน1 ล้านแรกแน่นอน มันไม่ทำให้คุณเจริญขึ้นแน่นอนถูกต้องไหม ยกตัวอย่างเช่นครับผมยกตัวอย่างให้ดูให้คุณเข้าใจเห็นภาพง่ายๆครับ ผมเจอคนที่ทำธุรกิจ เยอะแยะมากมายครับ เยอะมากเลยแล้วเขาก็สงสัยนะ ว่าผมทำอาชีพอะไรทำไมถึงอยู่ในจุดที่เขายืนอยู่เช่นมีเวลาว่าง ไปนั่งสถานที่ที่ มีราคาสูงนิดหนึ่งอะ มีเวลาว่าง ไปปรากฏตัวในที่ที่เขาปรากฏตัว มีเวลาว่างไปออกกำลังกายฟิตเนสในช่วงที่คนเขาไปทำงาน กัน เขาก็เลยเกิดคำถามสงสัยในตัวผม ผมไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไร แต่ผมได้แต่ฟังเขาอธิบายครับ ว่าเขาทำอาชีพอะไรแล้วก็ มีธุรกิจอะไรเยอะแยะ แต่สิ่งเดียวที่เขาทำก็คือ เขามีเรื่องทุกข์ใจ เรื่องสุขภาพ หายใจติดขัด อยู่ดีๆเนี่ยรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็ว ตามหลักสัญชาตญาณของผมผมไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำผมได้แต่บอกเขาว่า พี่เคยลอง หายใจช้าๆไหมหรือตอนเช้าตื่นมาพี่นั่งสมาธิบ้างไหมลองฝึกดูไหม เขามีโอกาสได้เจอผมครับ ต่อหน้าต่อตาเลย ผมมีโอกาสได้ถ่ายทอด อะไรบางอย่างซึ่งเป็นการแยบหมัดซ้ายไปนิดนึงว่าเฮ้ย ลองช้าลงไหม เขาบอกว่าพี่ทำไม่ได้หรอกมันยังไม่ถึงเวลา สิ่งที่ผมทำคืออะไรครับ ตัดสินว่านี่คือ คนขี้เกียจอัตตาไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้เหรอไม่ครับ เขาถูกในรูปแบบของเขาครับผมก็ได้แต่ยิ้มครับเพราะผมยังอายุยังน้อยทำไมเขาต้องเชื่อฟังผมล่ะ หนึ่ง เพราะเขาไม่ได้รู้ภูมิหลังผมนี่เขาไม่ได้รู้ว่าผมมีเงินเท่าไหร่ เขาไม่ได้รู้ว่า ผมใช้ชีวิตยังไงและเขาไม่ได้รู้ว่าผมคือครูเตและผมไม่ได้ประกาศอยากดังหรืออยากให้คนรู้จัก ผมยังทำตัวเป็นธรรมชาติครับ ใครที่ไม่เห็นด้วยกับผม นั่นไม่ใช่ เรียกว่าอัตตาหรืออีโก้ครับแต่ตัวเรานั่นแหละถ้าเรา ตัดสินเขาเมื่อไหร่เราเริ่มตัดสินเขาเมื่อไหร่นั่นแหละครับสะท้อนเข้าหาเราทันที จงถามคำถามตัวเองครับ ว่ามันใช่หน้าที่เราหรือไม่ มันเกี่ยวกับเราไหมในการเกิดมาครั้งนี้ถ้าไม่เกี่ยวก็ปล่อยมันไป แล้วหน้าที่ของเราคืออะไร เข้าใจและเรียนรู้สิ่งที่ผมบอกมาทั้งหมด นะ อย่าปล่อยผ่านความรู้ความสามารถที่คุณควรจะได้รับตั้งแต่เกิด อย่าปล่อยผ่าน ให้วันเวลาล่วงเลยไป อย่าปล่อยผ่านให้ความร่ำรวยของคุณมันไหลออกจากคุณตลอดเวลาครับ เมื่อคุณเริ่มตัดสินหงุดหงิดหรือ ไม่ชอบใคร เงินคุณกำลังไหลออกมาครับ มันเลยทำให้คุณหมดแรงคอร์สทุ่นเวลา15ปีสร้างคัมภีร์15วันซีซั่น3เนื้อหาปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะ ลึกกว่าเดิม นะเยอะกว่าเดิม นะครับแถมราคาเนี่ยผมปรับมาให้ถูกกว่าเดิมครับ 12,900 บาทปกติครับเนื้อหาเก่านะราคา 16,900 อันนี้เนื้อหาใหม่เพิ่งอัปเดตเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว โอ้มีคนบอกว่าจ่ายเงินไปเรียน เกือบ 200,000 บาทเรียนกับครูโค้ชหลายคน เป็นครูเตคนเดียวที่สอนให้มากกว่าค่าคอร์ส1,000,000%แต่ดีใจกับการจริงจังของตัวเองจนได้เจอครูเตดีใจมากๆค่ะขอบคุณเช่นกันครับนะนี่ไม่ใช่นักเรียนคนแรกที่พูดแบบนี้นะครับ มีหลายคนมากครับทั้งอยู่ไทยและต่างประเทศนะเขาก็บอกเสียเงินเรียนเนี่ยที่เขาแพงๆกันเนี่ยเยอะมากครับยังไม่ได้ครึ่งของสิ่งที่ผมสอนเลยนะ บางทีเยอะมากๆแพงมากๆนะ แต่ไลฟ์สดผมกลับแพงกว่านะมีครับตั้งแต่3ปีที่แล้วแม้กระทั่งจนกลับมาตอนนี้ก็ยังได้ยินคำเดิมครับ แล้วก็ถ้าใครได้เรียน15วันซีซั่น3ผมได้ทิ้งท้ายเอาไว้อยู่ครับว่า จำไว้นะครับว่า ไม่ว่าคุณจะได้รับอะไรจากใคร จงให้กลับไปมากกว่าสิ่งที่คุณได้รับเสมอ